สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา2สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ก็จะเป็นชุดที่2นะครับที่จะลงให้พิจารณาดูนะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับทั้ง2สูตร สถิติของทั้ง2สูตรนี้ย้อนกลับไปอีก3งวดนะครับก็จะมีผิด1งวด แล้วก็เข้า2งวดนะครับย้อนกลับไป1งวดนี้ผิดแล้วก็ ย้อนกลับไปอีก2งวดนะครับที่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก็6งวดล่าสุดนะครับหลังจากที่ผิดนะครับจากงวดที่ออก00คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวชนก่อนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออก 00 งวดแรกนี้ชนกันอยู่3ตัวนะครับ790ตัวที่เข้ามาคือเลข0นะครับ ชนกัน902นะครับกับรางวัลที่ออก32เลข2นะครับเข้ามา ชนกัน7กับ8นะครับออก38ชนกัน013นะครับออก61ชนกัน1กับ4นะครับออก21เลข1นะครับเข้ามา ชนกัน314กับรางวัลที่ออก51นะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตที่ผ่านมานะครับ เรามาดูสูตรนะครับสูตรที่1งวดแรกนะครับ5บวก5เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก5เป็น17ได้เลข7เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับสูตรนี้ทั้งหมด4ตัว7 8 9 0กับรางวัลที่ออก00นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0 บวกกันแล้วได้9นะครับ9012กับรางวัลที่ออก32นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2บวกกันแล้วได้15นะครับ5678นะครับกับรางวัลที่ออก38ตัวที่เข้ามาคือเลข8บวกกันแล้วได้10นะครับ0123นะครับกับรางวัลที่ออก61นะครับตัวที่ เข้ามาคือเลข1บวกกันแล้วได้21นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข1นะครับ1 2 3 4กับรางวัลที่ออก21หลักหน่วยล่างนะครับเลข1ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11นะครับได้เลข1 1 2 3 4กับรางวัลที่ออก51นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1อันนี้เป็นอดีตนะครับของสูตรนะครับปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก2เป็น25นะครับได้เลข5เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับก็จะเป็น6 7 8ทั้งหมด4ตัวนะครับสูตรนี้17มค68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยบนนะครับบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สถิติเท่ากันนะครับสูตรนี้ก็ย้อนกลับไปได้อีก3งวดมีผิด1งวด ที่ทำเป็นตัวอย่างจากงวดที่ออก00นะครับ1บวก1นะครับเป็น2 2บวก5เป็น7ได้เลข7สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับทั้งหมด5ตัว7036กับรางวัลที่ออก00นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0บวกกันแล้วได้20นะครับ0 3 6 9 2กับรางวัลที่ออก32นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2บวกกันแล้วได้8 8 1 4 7 0กับรางวัลที่ออก38นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8บวกกันแล้วได้21นะครับ1 4 7 0 3กับรางวัลที่ออก61นะครับ เลข1เข้ามา บวกกันแล้วได้18นะครับ81470กับรางวัลที่6 2 1เลข1นะครับเข้ามา9บวก9เป็น18 8บวก3เป็น21เพิ่มไปทีละ3แต้ม14703กับรางวัลที่ออก51นะครับ เลข1นะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับของสูตร ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8ได้เลข8เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น11นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข1 4 7 0 17มค68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้าย ครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับเลข5ไม่มีเลข6ไม่มีมีเลข7แล้วก็เลข8ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข7แล้วก็เลข8 17มค68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ การตัดสินใจในขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นชุดที่2นะครับชุดนี้นะครับหลักหน่วยล่าง ถ้าดูเปรียบเทียบกับชุดแรกนะครับ ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ ตัวชนก็จะ เป็นเลข7นะครับ ส่วนเลข 8 ก็ตัวรองลงมานะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับก็ถือว่ามีตัวชนนะครับ ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ4สูตรนะครับก็จะมีเลข 7 ที่ ชนกันนะครับ ทั้ง 4 สูตรนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูดูจะไปจับคู่กับ คู่ 17 นะครับ17 ก็เข้าแต้ม 8 นะครับแต้มรวมก็ลงให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับก็มองว่า เลข 7 น่าสนใจเหมือนกันนะครับส่วนจะมาไม่มาอันนี้เราก็รอลุ้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กด ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ